กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุโขสุคนสุหมองสุบอนเด้อจ้า
แล้วถูกใจน้องอี ยิงมันลงดีกว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือน มาแต่หน้าเจสายพี่น้องเอ้ย พอน้องเดือนมาแวะเบิ่ง
สบายดีพี่น้อง
ว่าอัน พอเสียวันเจาะเล็กงามว่าบ่ใจเจาะเล็กงามพี่น้องเอ้ย
นี่ว่าใจจอดเล็กเพื่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาเบิ่งเฮาก็คิดว่า
พอน้องเดือนมาเบิ่งเพิ่นคิดอยากเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ยต่อเฮือนเฮามันต่ำเนาะหน้าบ้านก็เฮ็ดได้อยู่ติ
ได้ เขาอ้อม
มาเบิ่งหมด อีเสียห้องมาบอกเพิ่นซักผ้าพี่น้องเอ้ยบอกเพิ่นว่าซักโลดว่าบอกมากะยา
ย่านไก่ย่านหยังเขาเด้
มาเบิ่งหมด เอ้ยยิ้มเปิ้นๆเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอยู่บ่เด้
ลองพี่น้องเอ้ยต้องลองพี่น้อง
มาแต่หน้าเจ๊สายพาพลอยลอยมาแหวะเบิ่งจอดเล็ก <laughs> อ้ามาพออัตเตะน้อยสบายดีปะลูกน้องอี
เจิม สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุงเนาะ
เฮ็ดแล้วแล้วบ่นี่นะ
สวัสดีป่าลุง้
โอ ยหน้าหักเด้ น้องเตะคือหน้าหักแท้ลูก ป้าดน้องเตะกินข้าวแล้วลูก เตะกินข้าวแล้วบ่
กินแหละ
กินแหละ
กินกับข้าวปุ้น
โห
กินกับมาม่า
เตะกินกับมาม่าบ่แซ่บบ่
กินกับปุ้นกินกับมาม่า
ห่วยกินกับปุ่นกับมาม่า
กินมาม่ากับปูว่าโอ้ยกินกับปุ้นหรือไอแชม
เออกินกับปุ่นอยู่กันไอ้แซม โอ้แล้วมากินมาม่ากับไออีบ่ลูก
กินจนเบิดเลยจนอิ่ม
โอ้กินจนเบิดจนอิ่ม
ต้นบัวเพชร
เออมันบ่เผ็ดบ่
บ่
โอ้
อร่อย
อร่อย มื้อนี้บ่ได้ขนมบ่มื้อนี้ บ่มีขนมแซ่บบ่มื้อนี้
นี่หนูอ่ะ
เออมีอยู่ห้านโอ้ห้านเจ้าขนมหลายบ่ลูก
ไอ้
เออ
น้ำหมักกับพ่อลาย
ฮะ
น้ำหมัก
มาม่าก็หลาย โอ้ โอ้ยสั่งว่าวเด้
เพื่อนจะช้องอัน
โอ้เฮือนเจ้าก็สองอัน
เพื่อนคิ้วกับ เพื่อนคิ้วกับลาย
เออเฮือนติ้วก็หลาย จักหลังจักอันว่าเฮือนติ้วนี่
แปด
ป้า
หก
ป้าเฮือนติ้วนี่8 6อัน
สี่
4
หก
เออ โอ้ยหน้าหักอะไรเลย
ยิงตา
เจ้าล่มบ่ลูกเจ้าคือเปื้อนแท้ลูก
อีตาแท้นั่ง
มาเตะ เจ้าล่มบ่ลูกส่งเจ้าคือเปื้อนแท้ คันแขวได้แก้มเจ้าหนนะ เหมือนว่าเอาน่ะเป็นตาหักคือหยังนี่รถไผนี่เตะ รถเจ้าบ่เตะ ไออีบ่ได้ไปเขาโรงเรียนบ่
บักเตะไว้ไป
เตะบ่ให้ไปบ่ลูกบ่ให้ไออีไป เจ้าคือบ่ไปเขาโรงเรียน
หมูไม้ไออีไป
เออบ่ให้ไออีไป เพลงเบิ่งดูเจ้าว่าจะสิอุ้มขึ้นอยู่ <laughs> พอโรงเรียนยอมพี่น้องอุ้มบ่ขึ้นว่าซั่น
เก็บ
เจ้ายังกินนมอยู่เดียวนี่ บ่เตะ เจ้ายังกินนมอยู่
ไม่กิน
ไม่กิน
อิ่มกินแล้วบักเตะ
หุ่นอ้ายกับน้องพี่น้องเอ้ย
เตะแลนเดอร์
ป้าเถื่อในแคนเพิ่น
เตะแลน เอออีสิลินหาเด้อ
หลบหน่อยหนึ่งนะซ้ำเบิดเพลงเลย
มันเป็นรอยไปดิ
หลบหน่อยหนึ่งนะ
เตะ
30ปลายกว่าโล
มัน อันอี ฮอลิน เบิ่ง
ไฟห้อง
อีเบิ่งเกมมัน
ไฟห้อง
นี่เกมรถตั้งนี่เกมรถตั้งนี่ ชิโกวานี่ชิโกโกวากับชิโกโกวา
คิโกวาเตะลองโกโกวาดูเตะ อย่าหยาน้องลูก
โกวากับชิโกวา
เตะลองดูโกโกวานะ
โกวา
ลองแนวไหนเออจะลองดู
โกวาหนูหลักชาย
โอ้ ลองไหมลองไหม
โก ชิโกวาโกชิเนเนทิมิตา
<laughs> น้องเตะลองเพลงให้ฟัง เพลงน้องดูอี อุ้มน้องได้อยุ
บ่ได้ แต่มันอุ่มยัง มันอุ่มเฮาขึ้นเฉย
เออเต้นอุ้มไออีได้
อุ้มโนเตะ อุ้มเนาะอุ้มโนเตะ
ป้าดเตะอุ้มไออีโอ้ลมสลดได้ลูก ป้าดเพลงเพลงเบิ่งดู เตะอุ้มอีได้ อีดูอีอุ้มเตะได้อยุ
บ่ได้ เรื่องอุ้มโนเตะ
ลองอุ้มดูเตะ <laughs> โอ้ย หนาหักแต่แท้ทรงผมน่ะบ่ตกเลยนะ
มันเป็นหยังอีก บ่ตั้ง หลุดทั้ง
สิยิง
เตะยิงมันตายเด้อ
พากันกินหมักแตงมื้อนี้ไผกินหมักแตงนี่
นี่ ไออี
ไออีกิน มีนี่คือบ่เอาไว้ลูกน้องสิดิ ยายเงิงอยู่ทั้งเทิงพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าทากินแกงหน่อไม้เด้อว่าซั่น เห็นน้องเตะแล้วคันแขวพี่น้องเอ้ย เป็นตาหักหน้าหักจะได้พี่น้องเอ้ยเว้าก็หน้าหักหน้าหักเว้าเป็นพอดีมานุมานะ <laughs> เว้าอุตุอะตะพอดีหน้าหัก โอ้ เตะไปใส่บ้านนี่เตะ บ่เตะ เตะ เมื่อวานนี่จะไปใส่
ไปบ้าน
จะหลินหยัง
ชิ
หลินหยังเตะ
นี่
อีเสี่ยวก็ยังไปซักผ้าพี่น้องเอ้ยบอกมันซักโลดเด้อว่ะ
ท้องใหญ่ก็ชิว
<laughs> เพลงมาทวงท้องข่อยใหญ่คือติว ว่าท้องข่อยใหญ่คือสาวซุย ท้องมีน้องบ่ โอ้ท้องมีน้องบ่นี่
ปีใหญ่
หึ
ปีใหญ่
ปีใหญ่ <laughs> เห็นท้องใหญ่ <laughs> โอ้ยเตะเอ้ย <laughs> มาแต่เช้าผู้บ่เตะ บ่เตะน้อย
มา
ปวด มาเมื่อนี้เพิ่นอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ย
นี่
เมื่อน่ะเพิ่นไล่ตีเฮาจนว่าเหาะเพื่อน มาเมื่อนี้เพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นเว้าเพิ่นยิ้มเพิ่นบ่ไล่ตีพี่น้องเอ้ย โหด
อ้อยอ้อย
โอ้ย ไออีก็ญาติน้อง
นี่ เกมตัว กินบอกเกมโกโกวา บล
เกมโกโกิวาก็มีบัด
น เกมนี่ เกมหมดทาง
ร้องโกโกวาอีกดูเทื่อหนึ่ง
เกมหมดทาง
เตะเอ้ยร้องโกโกวาให้ฟังแหน่
มันเป็นเกมอย่าง
โอ้ยแพงบ่อี
เราลูกโกวา เราลูกโกวา ชิโกวาเงือกชาย
สิโกวาหนูอยากใส่
อ้ายหลบเวน
<laughs> เต้นนำแต่ว่าร้องแล้วก็เต้นนำแต่ว่า เต้เต้นเป็นอยู่
ชิโกวานูนี่หลักชายชิโกวานูนี่หลักชาย โกวา นี่หลักชาย อี
จะเต้นเป็นอยู่ เตะ
อี
ร้องแล้วก็เต้นนำ
เจ้าแรงมากกับแม่ เฮ้ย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 
เออตีนตีน
เฮ้ย อันนี้มือ เฮ้ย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 
ออกมาลงคลิปพี่น้องเอ้ยออกมาอันเที่ยงเจทราย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออเออ ออกมาเที่ยงเจทรายแล้วก็มาขอบอันในคู่พ่อพี่น้องเอ้ยมาบอกในคู่น้องเดือนบ่ได้มาเขาโรงเรียนตอนแรกเพราะว่าน้องเดือนเป็นไข้พี่น้องเอ้ย
สม สมนำนานสมนำนา หมว
เมื่อตอนเพลเพราะว่าไอแม่บายคิงบัดคิงฮ้อน
เอาทหาร หมวเอาตำรวจเด้อนี่
คิงฮ้อนก็เลยมาบอกในคู่น้องเดือนบ่ได้มาตอนแลง
ยินเกมโกโกวาบอกบอ
มื้ออื่นถ้าอัน เพิ่นยังไข้ก็สิมาบอกครูอีกพี่น้องเอ้ย
ลินบอกเกมทหาร ดิน เกมทหารบอ
มาแต่เที่ยงเจทรายก็เลยขึ้นมาลิ้นน้ำอีเสี่ยวอีก
ตัวนี้ นี่ เกมเฮา
พอดีมาพ้ออาเต้พี่น้องเอ้ย
เกมเตะกะลินบ่เป็นเบิ่งสิเฮ็ด
ก็เลยถ่ายคลิปให้ FC ได้เบิ่งเนาะ
จับตาย
ว่าหลายคนก็น่าสิคิดฮอดน้องอาเต้พี่น้องเอ้ยคิดฮอดความน่ารักของนาง
หันบวกสี่ ข่อยเป็น
สองคนก็ญาดกันไปญาดกันมานี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาแนมมา
ตำรวจเด้อ
ไผสิเป็นตำรวจ
เตะ
เต้ไออีได้เป็นหยังลูก
เป็นทหาร
เป็นทหาร
ไออีเป็นทหาร ฮัดสิไปจับไผบัดนี้ไผเป็นคนร้าย
ไปจับไออี
ไอเต้สิไปจับไออี
เออ ของเตะแหลนของเตะยิงจนตาย
เออเตะยิงจนตาย เตะเก่งบ่
หนูยิงทหารจนตาย
เออยิงทหารจนตายว่าซั่น
เตะจนตายเลย
เออ
บักเต้อยู่แล้วนี่ฮะ
เตะสิแล่นหันอยู่บ่เตะนี่
ตุ้ยตุ้ยนี่
เตะแล่นหันอยู่บ่
เขาเอาปืนยิงหวาดเดียวตั้งลงแอะ ตายอ่ะ แอะ
เออ <laughs> แอะโลดเตะเอ้ยคันแขวเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัว อี
ก็อยากบิดแก้มเพิ่นพี่น้องไปบิดแก้มเพิ่นเพิ่นไล่ตีโลด
โอ้ตัวมังกรนี้แล้วจนสิเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้
ได้นี่ เพิ่นฮ้ายโลดได้นี่
มัน บ่ได้มันหลอก
ตัวนี้
ไปหาตัวมันพอเงิน
ไออีนี่แพนอยากลิ้นโทรศัพท์น้องก็เป็นอีกไออีนี่
ตัวนี้มันได้บ่ ตัวนี้เด้
บ่ได้
นะ <laughs> ไออีนี่มีแผนเด้อ
ตัวไหน ตัวไหน
บ่ได้หมด ได้แต่ตัวเก่า
ลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่กับขอบคุณสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า
เตะ
อันเด็ก
สบายดีป่าลุง
เตะไปหา